กราบสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bao Souk Indy พี่น้อง มื้อนี้เฮาออกเงินกัน กับสาวบีกับน้องอันพี่น้องซื้อกุ้งมาโลหนึ่งกุ้งทะเลเนาะเอ้ยบ่แม่นกุ้งทะเลกุ้งขาว กุ้งอันนี้นะพี่น้อง สิเอามาตำกินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้แล้วหน้าเดี๋ยวจักสิไปถ่ายคลิปอีหยังพี่น้อง อยู่แต่เฮือนช่วงนี้ ว่าสิไปกรุงเทพเนาะ Bao Souk คิดว่า จะเดินทางแบบไปกรุงเทพผู้เดียวสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องคิดไว้ซื่อๆแล้วนี่ ว่าแบบว่าเราอยากออกเดินทางจั่งซี้นะ ออกเดินทางแล้วก็ถ่ายคลิปแบบว่าเดินทางในประเทศไทยคนเดียวมันสิเป็นจั่งใดนะพี่น้อง ซึ่ง Bao Souk ก็บ่เคยเดินทางไปกรุงเทพ คนเดียวจักเทื่อเนาะพี่น้องตั้งแต่เกิดมา หรือว่าเคยไปเนาะเทื่อหนึ่งบ่ เคยไปเทื่อหนึ่ง เคยไปแต่คราวผู้คราวไปทำงานพู้นแหละพี่น้อง ขี่รถไปกรุงเทพคนเดียว ขี่รถทัวร์ มาบัดนี้อยากลองแบบว่า เดินทางไปนะขี่รถไฟไปเนาะพี่น้อง ขี่รถไฟไปแล้วก็ไปฮอดกรุงเทพแล้วก็ต่อรถแบบสาธารณะไปนะมันสิเป็นจั่งใด
เฮ็ดหยัง
ตำกุ้งสดมึงซื้ออันนั้นมาบ่
อิหยัง
ข้าวปุ้น
บ่ เดี๋ยวผู้บอกเลยเดี๋ยวเอาหอยกูไปตำใส่น้ำเนี่ย
หอยหยัง
ตำแซ่บๆเด้อ
หอยแครง
นี่ เอ้ย หอยข้างเอา ใส่ได้อยู่บ่
โอ้ เอาไว้กินกับก็ได้มันสิกินมันสิไปทั่วทีมันสิบ่แซ่บ เอาไว้เคียงใส่เครื่องเคียง คิดว่าสิไป เดินทางไปมันสิเป็นจั่งใดเด้เนาะพี่น้องแต่ว่าข้อยว่าคือสิเบิดเงินหลาย ข้อยย้านแต่มันบ่คุ้มกับอัน เราถ่ายคลิปหั้นนะ เพราะว่าคันเราเดินทางนี่ก็ มันคือสิเบิดหลายอีหลีเนาะ แต่ว่าคันยอดวิวเราขึ้นหลายนี่มันก็สิคุ้มค่าอยู่เดะพี่น้อง อย่างเช่นแบบว่ายอดวิวหลักสองสามหมื่นนี่ก็โอเคนะเดินทางนะ เป็นตาเดินทางอยู่เดะ เพราะว่าคันเราข้ามไปไทยนั่นการเดินทางมันมันง่ายเนาะเพราะว่ามันรถสาธารณะมันหลายพี่น้อง รถไปหั้นไปนี่ แต่ว่ามันก็ใช้เงินหลาย เพราะว่า ตั้งแต่การกินการอยู่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวลองเบิ่งว่าอยากไปอั่น คิดแผนว่าอยากไปดินทะเลดินน้ำทะเล นั่งรถไปลงอั่นกรุงเทพนั่งนั่งรถไฟเนาะ ลงกรุงเทพก็ต่อรถไปพู้นแถวพู้นแหละ แถวเกาะอิหยังว่าเกาะล้านพัทยา แต่ว่า Bao souk อยากไปที่สุดก็คืออยากไปเกาะกูดพี่น้องเอ้ย เห็นเขาเจ้าว่ามันงาม เกาะกูดอยู่จังหวัดตราดเนาะ อยากไปเกาะกูดอยากไปภูเก็ต แต่ภูเก็ตนี่ไปบ่ฮอดดอกแพงหลายพี่น้องเอ้ย แต่นับตั้งแต่ค่ายนต์เนาะไปกลับก็เกือบฮอดหมื่นแล้ว คันสมมุติว่าขี่ยนต์ไปหั้นนะ ขี่รถไปภูเก็ตนี่คือสิบ่ไหว เด้พี่น้องกุ้ง กุ้งเราก็ซื้อกับคนอยู่บ้านนี่แหละเนาะพี่น้องเขาเจ้าเที่ยวไปซ่องเมฆตลอด ซื้อนำเอื้อยน้อย แล้วเอาอาหารทะเลมา ก็ไปซื้อโลนึงแหละบักหลายมันเห็นบ่ เดี๋ยวสิตำเบิดนี่ ตำสู่บ๊อบบี้กิน ใส่ข้าว เอาลวกครึ่งหนึ่ง นะพี่น้องวันนี้เราก็สิมาลวกกุ้งเนาะ ตำ ลวกครึ่งหนึ่งดิบครึ่งหนึ่ง ลวกแป๊บหนึ่ง มันสินะโพด มันสิแข็งโพด อู้งามบ่อันนู้นน่ะ เราปาดแล้วมันงามเนาะ คักเว้ย ลวกพอให้มันสุกเด้อพี่น้อง ลวกหลายกุ้งมันสิหด บ่มีน้ำเย็นนอกคือเขาเนาะ ข้าไปนอกน้ำเย็นต่อนอกน้ำแข็ง กุ้งมันเด้ง โอ้เป็นตาแซ่บว่ะ
เออบ่ได้น็อกน้ำเย็นกุ้งมันก็เด้งได้บัดนี้คันเราน็อก
อืม
บ่จะเตรียมไว้
คักเว้ย เห็นคลิปใน TikTok พี่น้องเอ้ยอยากก็เลยว่าโอ้ชวนกันออกเงินกัน โลหนึ่งสองร้อยหกสิบบาทพู้นแหล้ว แพงเติบอยู่ กุ้ง กุ้งขาว ลวกได้เนาะอันนี้เนาะ
อืม
ลวกใส่น้ำเดียวกันเด้อพี่น้อง อันนี้ผักกันจอง สิตำแซ่บๆบักหุ่งมาทันซอยจ้ะ เตรียมกุ้งไว้ ไปเดี๋ยวซอยบักหุ่งก่อนดอกพี่น้องบัดนี้ มันแล้ว มาพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาตำแซ่บๆเนาะกินหอบเด็ก บ่ได้กินส้มหอบเด็กดนนะพี่น้องเอ้ย ตะกี้ชวนแต่ทีมงานมาตำสาวตีบสาวอา เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่อยู่แล้วก็เลยบ่ค่อยตำปานใดบ่มีหมู่กินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้ชวนน้องอันกับ อันสาวบ๊อบบี้เนาะพี่น้อง ตำกินแซ่บๆ อยู่บ้านก็จักสิเฮ็ดหยังมื้ออื่นสิไปหาหน่อไม้ก่อน ชวนอีบ๊อบไปหาบ่ ไปบ่ลุกแต่เช้าไป
ไปอยู่ดอก
เอาเผ็ดๆโลด หาหน่อไม้มาแกง ไปหาหน่อไม้นี่แหละพี่น้องเอ้ยคนจังเบิ่งแน่ <laughs> เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำคนก็บ่เบิ่งหาหน่อไม้เออเขามีคนเบิ่งแน่หาหกพันวิวยังโอเคอยู่เดี๋ยวนี้วิวบ่หลายเนาะวิวน้อยลงน้อยลงพี่น้องเอ้ยมันบ่ค่อยมีคลิปถ่ายพุ่นละยามนะพุ่นละยามไร่ยามนาพุ่นละพี่น้องมันสิคลิปถ่ายมันสิหลายเพราะว่าปูปลาหน้าน้ำเนาะถ่ายคลิปหยังมันก็ม่วนยามนี้มันร้อนแล้วก็จักบ่จักสิไปถ่ายคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่งเอ้ยมื้ออื่นไปอันนั้นปะไปล่องเรือปะ
นั่นแหละคิดอยู่
ชวนเขาจะไปไปล่องเรือหลายๆคนมันจัง
ว่าอยากไปล่องเรือ ไปหลายหลายคนก็ม่วน
เนาะคลิปก็บ่ค่อยลงจักสิถ่ายคลิปหยังคิดอยู่แต่ละมื้อจักสิถ่ายคลิปหยังพี่น้องได้คิดว่าสิไปไทยนี่แหละไปหาเลาะถ่ายคลิปสิบ่ขาดทุนบ่
โอ้ คันลงสองสามคลิป
แต่ว่าคันเราลงตลอดมันก็ได้คืนอยู่เดะเนาะ
ต่อมื้อ มันก็บ่ขาดดอก
เพราะว่าไปไทยมันเบิดหลายเด้อพี่น้องหลักหมื่นพู้นเดะเด้อ
แล้วก็
ไปทะเลนะแต่ว่าคันได้ไปก็เออเราก็คุ้มค่าที่เราได้ไปไปบ่อนเที่ยวอยากไปเกาะกูดหั้นนะตอนไปตอนนั้นไปเกาะอิหยังอันมึงไปนะพีพีบ่เกาะซิมิลัน
โอ้ ไปกับอันนั้นปีใหม่หั้นบ่
อืม
เกาะสิมิลันมันเป็นมันมันมีเจ็ดเกาะมันเป็นหมู่เกาะแต่ไปประมาณสามเกาะ เขาพาเราไปแล้วเขาก็จอดเรือให้เราลงเล่นแล้วก็สองเกาะนี่แหละ
เกือบหาง
ไปนำทัวร์เขา
งามบ่
งามเสียดายแต่ตอนนั้นบ่มีกล้อง
คันมีคือสิคักเนาะ
อืมเขาเขาเขาให้เราดำน้ำเดี๋ยวเขาถ่ายให้อีก พวกไกด์ฮะ
อืม
พวกอันนั้นในเรือเขา
มันก็ได้
คันเราอยากดำลงไปถ่ายรูปเอาภาพแบบงามงามเขาก็เฮ็ดให้ได้แต่ว่าเราเองหั้นบ่คือน้ำบ้านเราได้มุดลงไปหน่อยหนึ่งมีแต่อยากขึ้นมาโลดรู้สึกว่าป๊าหรือว่าเราตื่นเต้นบ่ไปเที่ยว
แบบว่าเราบ่จักสิเฮ็ดเนาะ
อืมเขาพาลงไปเบิ่งนะเขาจับแขนดึงลงไปป๊าพออยากว่า
มีปะการังมีอันนั้นแหละเนาะ
ฮะ
มีปะการังมีอันนั้นแหละเนาะ
อืมงามงาม
มีปูมีปลา
ไปนำทัวร์ประมาณเท่าใดน้อเขาเลี้ยงข้าวเลี้ยงหยังอีกได้เราแค่แบบปึ๊บไปเจอเขาประมาณแปดเก้าโมงขึ้นเรือข้าวเที่ยงเขาก็เลี้ยงพอเรากลับมาข้าวเย็นเขาก็เลี้ยงอีก
ไม่ได้ใส่
ข้าวเช้าเขาก็เลี้ยงสุกสามมื้อ
แม่นบ่
เออ ประมาณเท่าใดแหละบ่จำราคาบ่ได้
เขาบ่ขาดทุนบ่เนาะ
มันเป็นอาหารแบบ อาหารเช้าแล้วก็อาหารเที่ยง อาหารเที่ยงนั้นเป็นข้าวพวกกะเพรา
บ่ใส่หลายมื้อนะใส่หลายโพดมันส้ม ใส่นี่ก่อน ของมันหลาย ก็จุดไว้ก่อนก็ได้ อ่ะพี่น้องตำบักหุ่งเฮาบัดนี้ ใส่อันนี้ก่อน ใส่บักหุ่งลงไปก่อน ตอนกินแซ่บๆแบบ คิดเห็นได้กินเนาะตำซุ่มกันหลายๆคนแซ่บๆ แต่ข้าวตะกี้ตำกินกับ พวกครูจ้อยตะกี้โอ้ ถ่ายบักใหญ่ก็บ่เหลือเนาะ เพิ่นว่าคือจะว่ากินอิหยังก็แซ่บแหล้วตะกี้นะ มันกินแบบญาติกันพี่น้องเอ้ย
มีแต่เอฟ ซี เลี้ยงนะแต่กี้
เอ๊ะ
กุ้ง เอฟ ซีเลี้ยง
เอฟ ซีเลี้ยง เดี๋ยวนี้อยากก็ซื้อกินเองพี่น้อง เอฟ ซี บ่หลายแต่เดี๋ยวนี้พี่น้อง
คันว่าหน้าทุเรียนก็เนาะไปเอาอยู่ปากเซ
อืม ทุเรียนบางปีน่ะป๊าดที่ต้องกินซ้ำสิกินกินเอากินเอา
ไปเอาอยู่ปากเซส่ำ ว่าเที่ยวไปอิหยัง
อืม
บ่อนเอาของ
เดี๋ยวนี้บ่ได้กิน อันนี้ใส่กุ้งสุกนำกุ้งดิบนำกุ้งดิบเราใส่โซดาเด้อพี่น้อง เพราะว่าคันสิใส่ตำดิบเบิดย้านมันเลี่ยน มันเลี่ยนเกิน ที่เต็มครกเลยว่ะ ตอนจุๆคือในคลิปเขาได้บัดนี้ เห็นคลิปใน TikTok เห็นคลิปไอ้บ่ได้ ไอ้บ่ได้แล้วกินเอ้ยเป็นตอน
เสียดายแต่บ่มีเส้นข้าวปุ้นหรือว่าเส้นแก้วจักหน่อยเนาะ
อืม มันใส่เส้นข้าวปุ้นนี่คักเลยนี่
นัว
นัวเข้ากันคัก อืม ชิมมันอ่ะ ชิมแบบเนาะ อืม
บ่ซอยใส่บ่ผักซอยซอยแล้วก็
ว่าแซ่บนี่ฮะ คักขนาด ผักอันนี้ก็ซอยใส่ ผักหอมเปรย์ ใส่ให้มันหอมพี่น้อง มันดับกลิ่น หอมเปรย์หรือว่าซีฝรั่ง ตะกี้กินหมักทุเรียนป๊าดบ่จักหมอนทองภูเขาไฟบ่จักอันนั้นเนาะ เอฟซีฝากมาให้นะตะกี้ เขาจะมีสวนเขาจะเนี่ย ตอนน่ะสวน เจ้าของสวนเขาก็ฝากมาให้เนาะตะกี้เนาะ
อืม ฝากมาให้
กับแบบ กับแบบเขาสั่งมาให้ แต่ข้าวอันพ่อใหญ่เซฟอยู่สวีเดนแล้วก็ส่งมาให้เนาะตะกี้เนาะ
เออ
แล้วสั่งซื้อฮะ ไปขาวตะกี้แซ่บคัก หาก็ได้กินเทื่อเดียวบักทุเรียนปีนี้ ตอนไปปากซองมาซื้อซื้อกินออกเงินกันยับตี อู้ สิแซ่บคักป๊าด ตอนเป็นตอนอันเลย
ป๊าดเป็นแซ่บบ่ดิ
อืม
จานละสองร้อยบาทเด้อนี่พี่น้อง
สองร้อยกว่าบาทปฏิบัติ
อืม
โอ้ยแต่กุ้งโลหนึ่งก็ยังอันนั้นนะ สองร้อยหกสิบเลย
ก็หั้นแหละ
บ่สามร้อยผัว
ก็กุ้งเราแหล้วเราไล่แต่ค่ากุ้งจานละสองร้อยบาทสองร้อยกว่าบาท
อืม สองร้อยหกสิบบาท บาท
มีแต่ตอนกุ้งเน้นๆ
อันนี้เขาก็หัวมันเขาก็บ่ได้กินนะพี่น้อง เขาเห็ดอันนี้ ปลาดิโต ทอดกรอบกินได้ได้นี่
เออ
เดี๋ยวใส่ถุงกัน ไป
พอดี
พี่น้องเดี๋ยวเขายกไปกินอยู่พุ่นเนาะกินนำกันกับบ๊อบบี้ มันไก่ดูบ๊อบบี้บ๊อบบี้กินได้อยู่เด้อพี่น้อง
ไป ติบข้าวอยู่นั่น
พี่น้องตอนนี้ก็มาเนาะ
ที่เขาไม่เขา
ข้าวเบิด
กินนำกันหลายคนแซ่บอยู่
แต่ว่า
อากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเลย มาตีไปเถานี่ตัวซุปอยู่ได้ไงมาเนี่ย กินบ่ ตำกุ้งเด้อจ้า
เออแบบ
นั่นน่ะ
เด้โตกุ้งตัวมันตัว
แต่มันปนกับตัวดี
เป็นเอง
ก็เลือกกินตัวซุปกันเลย
อันนี้สิเฮ็ดจะได้สิ
ตัวหนึ่งว่ามันกินดิน
กินกับ อืม
ทอด อันเด้อพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันเด้ออากาศก็ร้อนคัก
สบายดีเด้อมา
ไปดีเด้
ร้อนอบอ้าวขนาดบ่เห็นจากสมุนไพร
อ เงินหมา
แล้วจะต้องยับเข่า
ไปดีเด
เฮาบ่ปูสาดเนาะ
้อมากินตามกุ้งน้ำบุกน้ำดาน
ได้แหละบ่ปูบ่แปรดอก
มันจังบ่เป็นดำๆหั่นน่ะเตียงมันดีสีดำ
ได้หน่อยบ่กินบ่ น้อยบ่กินบ่มาเด้อ กันอยาก ของดีมีเท่าเดียวเด้อจ้า โอ้ลืมบ่วงเนาะ บ่ได้สดน้ำเด้อนี่
เนื้อบวง เนื้อบวงเนื้อตำกันตัว
อืม แล้วขอย่างไปเอา จังเลยนะบนเดียว ลืมลืม อืม
เขางามบ่ เคยมาบ่เคย
ใหม่ๆก็กินอยู่ แต่แข็งแห้งเด็ก
ขาวหน้าแจ้งวะ ขาวเนาะ มันขาวใหม่เดี๋ยวมันก็ขาว แต่ว่ามันคือสิแข็งเนี่ย
อีหยังนุ่งเด้อ
ข้าวแข็ง
จะวิ่งกับเราทำไม
อืม
อ่ะ
กินบ่เป็นดอกจ้ะลูก ไปยังกินบ่เป็นเขาตำดิบ
อ่ะ ตำซุกน้ำกับมีเด้อ เอาบะบิ
เอา
เบิ่ง ลองทำโตๆเบิ่งเห็นไอ้บ่ไล่กินที่ว่าเป็นตาแซ่บครับ
กินบ่นิว กินเถอะกูจะให้เขากิน
เอาแม่ตัวตัว
เสียดายบ่มีเส้นข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย ถ้าใส่
ตัวแม่นไหมคะ
แห้งแซ่บ
แซ่บครับพี่น้อง
กินแม่นี่บ่วง
กินไหมเนี่ย โอ้อืม เนี่ยหามึง
นี่ได้กินหัวกิน
อื่นไปหาหน่อไม้ก็บ่ดง ข้าวอ่ะ
ตั้งบ่
มึงกดใจยาสลบมัน เอามา
เอาเลย
อิ่มหรอวะฮันโด
ตื่นนะ
อิ่มไว้ไว้อีโด
มันตื่นอิ่มนะ
ตื่นเลยก็บ่ได้ยินเสียงมา
เสียงมันเอะเอะ
ใช้เห็ดอีหยัง เขาเห็ดเลย
เอะเอะมันบ่ได้ให้ก็ย่านมันได้เนาะ
บ่ให้แอะพอดีนะ
เอะให้ยังกับละอีโด
บวงเฮาตัวเนาะ
อืม อืมบ่ให้บ่เนี่ย จับจับ อันนี้ไม่ก็กินได้ นี่เขาบ่กิน ตัวน้อยๆเนาะ
นี่กินจังซี่ อืม
น้องนิ้วก็จนใหญ่เลยพี่น้องเลย
อืม
แต่ข้าวตะกี้ดินแต่ก็บางนิ้ว
ตัวไหน
ตัวนี้ละ อืมหามันใหญ่เหรอ เมื่อนั้น ความทรงจำมันเตือนขึ้นมาเลย บางนิ้วเฮ็ดตะปุอยู่น้อยๆ
มาบอก
อันนี้จะบ่กินมั้
อัน
ตอนบางนิ้วยังน้อยๆยังเป็นแบบบอกก็มีแล้ววิดีโอมานำกู
ไม่พอลงจำ ได้สอ
ตอนน้ำท่วมบ้านฮะเด้ มีเฒ่านั่งอยู่เทิง ยังมีอยู่ในวิดีโอแต่ว่าวิดีโออยู่ในโทรศัพท์ตัวนั้น
เอากุ้งสดป่ะ
มีเฒ่านั่งเบิ่งแล้วก็
นิวจับบ่วงมา
จักจักจักไผพายเรืออยู่ฮะ
ละนี่เนี่ย
เขาเนี่ยเขาโด
มาหุ่งบ่จุใส่เด้อ
มันเป็นนับกล่องมันถึงมันอยู่นับเอง
เจ้าบักม่วง
กินรถคือปลาจริง
เอากุ้ง
กินบ่เป็น
โทนบ่กินบ่โทน
เขาจำเลย
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกัน
นี่แหละ
ตำเครื่องงัวเครื่องถุงนะ
เป็นสีขาวกัน
อื
ตำกุ้งมันต้องใส่บักม่วง
ตำนี้ก็แซ่บ
นี่มันออกแค่ พันนา
เป็นไงก็ได้เรากินบ้าสาเหตุจังสิละ มันก็จวดจวดจังซี่ อืม แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
เดี๋ยวกินผู้เดียวกันเนาะ ก็เอาไปกินผู้เดียวสินะ
เอาบ่ล่ะ
จะเป็นอิหยัง
เอาเงินกันคือเก่า
อืม
อืม
โอ้เป็นนั่ง
อืม
คนคน
ยุ่งกินคาเด้อหั่นเด้อ
อร่อยเว้ย
เห็นเขากินช่วงเสียช่วงดี
ก็แซ่บตัว
ยังเอาแต่ตัวอ่อนๆนะ
มันเผา
ขม
อ้วนให้หวานสิสนน้ำอันนี้เนาะ <laughs> บ่สน ไม่เคยเห็นมันว่นเพราะเขาจักเทื่อ
หมดสนน้ำแนวกิน
ให้มันคืออ้วน
แบบมันได้กินกันโต๊ะ
กินลูก
มันกินแต่ อันนี้ สิกินแต่หมูกินแต่เนื้อ มันบ่เคยกินของมันจอกจอกจอกเป็นผงแต่
นับเขาอีกโล
ช่วง
มันฝากไปใส่ลูกมันหันบ่ได้ให้แต่ว่า
ไม่ได้หายเราก็ได้ผ้าเอ้ย
กินคือสิแล่น ลูกให้ก็คือสิแล่นปรึ๊ด
อืม มันหายเป็นเลยสร้างก็คือเป็นแบบ
ให้
หายที่มันเจ็บมันปวด
ให้คือเล็กน้อยแล้ว มันนี่ปสามเลยเนาะปสามบ่ ปีหน้ากับปสี่เนาะ ป้า ปีหน้าปสี่พี่คือปห้า นั่นก็ขึ้นหม้อ เข้าก็ได้เนาะ เนี่ยก็รุ่นคิ้วแล้ว มันจะขับรถจักรเบิ้ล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  อย่าแต่งทอดังเด้อ
อย่าไม่เสีย อย่าไม่เสียโทรศัพท์ผมนะจ๊ะ
เอาบ่มัก มันสิด่ามันใส่ทอดัง ลูกอีนี่จอยกูสิว่าลูกอีนี่จอยอย่างเดียวเขาสิว่า
อย่ามาขี่อยู่ห่างมัน
ลูกไผว่าสูเขาสิว่า ลูกอันนั้นดิจอยบ้านตั้งหลังหั่นดิ
ลูกอีจ้อยนี่เลย
อืม
แต่มันโผล่
อืม คือมาเบิ่นคักแท้อืมสิว่า
ได้น้อยหน่อย
กิน หวานได้
นั่นแหละเขารู้สึกว่ามันหวานหลาย
มันเข้มข้นโพดเนาะ
ก็จนบีบมะนาวใส่จนหวาน
เขาใส่น้ำตาลก่อน
อืมเขาปั่นสดๆเนี่ย
อ๋อมา
ไปพี่น้อง
ปั่นสดๆเขาก็ไปลักใส่น้ำตาลอยู่ทางเกาะพู้น
บ่เราปั่นหรือว่าเราหลักใส่
โอ้ยเขาบ่ได้ใส่ดอกมันหวานอยู่แล้ว
เพราะว่าเราบ่ได้ใส่หาร
บ้านน้ำตาลก็ต่างหาก
เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจสองมาสุกแน่บ๊ายบาย ฮ้อน
เขาปั่นเขาก็ยินเลยเลยแหละหรือว่าเขาเอาใส่ในกระโจกวะ
บ่ได้สิ เอาบ่ได้ใส่ดอก
ใส่มันก็บ่เปื่อยแต่ว่าน้ำตาล